กากหมูชิ้นใหญ่ๆทุกคน อื้อหือ อืม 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 เลิกงานมาเหนื่อยๆทุกคน <coughs> เลิกงานมาเหนื่อยๆ ตำส้มตำกินเนาะ <laughs> ซวงเรียบเลยพี่น้อง อืม อืม ครับ อืม ทุกคน ร้อนๆดูความหนังนะ คอลลาเจนล้วนๆอืม กำลังฮิตใน TikTok กันตอนนี้ทุกคน อืม อืม